ทรัพย์ชั้นสูงของพระพุทธศาสนา วิสัชนาโดย หลวงปู่หล้า เขมปตฺโต มีลูกศิษย์คนหนึ่ง ได้ถามหลวงปู่ว่า วันนี้ลูกขอถือโอกาสขอพรจากหลวงปู่ เพราะว่าปีเก่านี้กำลังจะหมดไป แล้วก็จะเริ่มปีใหม่ในไม่ช้านี้ ลูกจึงต้องขอเขียนจดหมายมารับโอวาทจากหลวงปู่ เพื่อลูกจะได้นำไปประพฤติปฏิบัติเป็นแนวทาง ที่จะนำให้หลุดพ้นจากเรื่องภพเรื่องชาติ ที่มันมีแต่ความทุกข์อยู่ร่ำไป ที่จะหาความสิ้นสุดไม่ได้เลย พอเรื่องนี้หายไป ก็มีเรื่องใหม่มาแทน บ้างก็มาพูดทำให้เราโกรธก็มี บ้างก็โกรธเราก็มี แต่ลูกก็พยายามทำใจ ไม่ให้โกรธตอบอยู่เสมอ ก็ด้วยธรรมะของหลวงปู่ ที่ทรงเทศโปรดลูก ลูกถึงทำได้อย่างนี้ ทุกวันนี้ลูกก็ได้ถืออุเบกขา ขันติ และก็แผ่เมตตาไปพร้อมๆกัน ฉะนั้นวันนี้ลูกจึงจำเป็นต้องเขียนจดหมาย มาขอธรรมะจากหลวงปู่ เพื่อจะได้เป็นกำลังต่อสู้กับกิเลสทั้งหลายทั้งปวง ขอให้หลวงปู่ช่วยเมตตาแก่ลูกด้วยเถิด หลวงปู่ได้เมตตาวิสัชนาว่า จดหมายนั้นหลวงปู่ได้รับแล้ว เป็นจดหมายที่มีธรรมะอันลึกซึ้งมาก เป็นสัมมาทิฏฐิของจดหมาย เราไม่ได้กล่าวเรื่องโลกโลกมาปะปนเลย เป็นเยี่ยงอย่างจดหมายอันดีของยอดฆราวาสอย่างเต็มภูมิ จึงสมกับคำว่า ปัณฑิโตครามาวสัง บัณฑิตเป็นผู้ครองเรือน หลวงปู่ย่อมเบาใจมาก ที่ลูกๆสนใจในธรรมะชั้นสูง เพื่อหลุดเพื่อพ้นในสงสาร หลวงปู่รู้ชัดแล้วว่า ลูกๆมีแว่นดวงใจ มีแว่นดวงธรรมประจำขันธสันดานอยู่ไม่วางวาย ถึงแม้ว่าอย่างต่ำๆ ก็เป็นวิชาพรหมโลกอยู่ในอุ้มมือใจของลูกๆแล้ว เป็นมนุษย์เต็มภูมิ เป็นเทวดา และเทวบุตรก็เต็มภูมิ ถ้าจิตใจฆราวาสสนใจอย่างลูกๆแล้ว ทั่วทั้งโลกสงครามใดๆก็ไม่มี ในระหว่างประเทศต่อประเทศ ในเฉพาะประเทศของตน ตลอดถึงจังหวัดและอำเภอ และหมู่บ้าน และครอบครัว และมิตรสหาย เป็นของหาได้ยากนักลูกๆเอ๋ย ลูกได้สร้างบารมีมาในภพก่อนๆ จนถึงบัดเดี๋ยวนี้ ถ้าจะเทียบใส่เหล่าดอกบัวในครั้งพุทธกาล ก็เป็นดอกบัวที่พ้นน้ำแล้ว และกำลังตูมอยู่ เหลือแต่จะบานเท่านั้น อันหนึ่ง หลวงปู่ต้องขออภัยต่อลูกๆ เพราะไม่ได้ตอบจดหมายโดยด่วน ทั้งนี้เนื่องด้วยจุกจุกจิกจิกกับแขกที่มาหา แขกที่มาหาเป็นคนหลายชั้น ชั้นที่มาในธรรมะโดยตรง หลวงปู่ก็สะดวกในธรรมวินัย ที่มาแบบโลกโลก หลับตามาไม่ลืมตา คือตาปัญญา หลวงปู่ก็หนักใจ หนักธรรมมาก แต่มันก็เป็นเรื่องของโลก ของสังขาร นานาจิตตัง ไม่เสมอภาค คล้ายๆกับแผ่นดินที่มีสูงต่ำลุ่มดอน ตลอดถึงต้นไม้ผักหญ้า เรื่องธรรมะที่ลูกๆพิจารณาอยู่นี้ มันก็ถูกอยู่แล้วเต็ม 100% เป็นเรื่องส่อแสดงให้เห็นว่า ลูกๆดับความเพลิน ดับความลืมตัว ความลืมใจลืมธรรม ไม่ไว้ใจในสงสาร อุบายที่จะให้เข็ดหลาบในวัฏสงสารทวียิ่งขึ้น พร้อมทั้งวิมุตติที่หลุดจากความหลงของตนไปในตัว ก็คือพิจารณากองทุกข์ พร้อมกับลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ให้ติดต่ออยู่เป็นเนืองนิด ให้ปัญญาเห็นกองทุกข์ ทั้งในอดีต ทั้งในอนาคต ทั้งในปัจจุบันในขณะเดียวเสมอหน้ากลอง โดยมิได้แยกอนิจจังออกต่างหาก และไม่แยกอนัตตาออกต่างหาก และไม่แยกทุกขังออกต่างหาก ธรรมสามการนี้ กลมกลืนกันอยู่ในขณะเดียว พร้อมกับลมออกเข้า ยอดพุทโธ ธัมโมสังโฆ และเมตตาทั้งปวง หรือกรรมฐานใดทั้งปวง ในพระพุทธศาสนา ที่เรียกว่า ศีล สมาธิ ปัญญา หรือที่เรียกว่า 84,000 พระธรรมขันธ์ ก็รวมลงในจุดเดียวกันนั่นแล้ว เพราะเป็นสถานีใหญ่ มหาสมรภูมิใหญ่ลงรวมในที่นั่นแล้ว อย่าส่งสายสงสัยไปทางอื่น พิจารณาให้ยิ่ง ให้ติดต่อ จะเข้าเวลาไหน ก็ให้เข้าได้โดย จะออกเวลาไหน ก็ออกได้โดยเร็วพลัน ถ้าทำส่วนนี้ชัดแล้ว สิ่งที่พอใจและไม่พอใจ ก็ถูกขับไสไปในตัวแล้ว จึงจะเอามาบดเอื้องบ้าง ในคราวที่ลืมสติ ก็จะไม่ได้ถือสา จะคลายออกเองโดยทันที ถ้าพิจารณาแยบคายแล้ว จะมีญาณวิเศษแบบเย็นๆ ว่าเบื่อหน่าย ว่าคลาย ว่าหลุดว่าพ้น ก็คือพ้นจากทะเลหลง เมื่อพ้นจากทะเลหลงแล้ว ทะเลอื่นๆที่เป็นบริวารก็พ้นไปในตัว ซึ่งขอขยายความคำว่า ปัจจุบันชาติ หมายย่อเข้ามาก็คือ ปัจจุบันจิต ปัจจุบันธรรมนั่นเอง เพราะจะหลุดจะพ้นจากความหลงตอนไหนๆก็ดี ก็ปัจจุบันจิต ปัจจุบันธรรมเท่านั้น ไม่ใช่จิตอดีต ไม่ใช่ธรรมอดีต ไม่ใช่จิตอนาคต ไม่ใช่ธรรมอนาคต แม้ปัจจุบันจิต ปัจจุบันธรรมก็ดี พยายามไม่สอดแทรก ไม่ยึดถือว่าเป็นเจ้าของ เพราะสมมุติปัจจุบันธรรมตามเดิม วิญญาณปฏิสนธิจึงจะไม่เข้าไปแบก เข้าไปหาม ส่วนเรื่องของการปล่อยวาง กับการถือสัจจะ จะปฏิบัติไปด้วยกันได้หรือไม่ การทำบุญถ้าขาดการให้ทาน ความตระหนี่เหนียวแน่นเราก็จัดเข้า ทำให้เป็นกังวลในสิ่งของมาก และถ้ามีชาติมีภพในอนาคต ก็เป็นคนจนในทางวัตถุสิ่งของ ถ้าขาดศีล ก็ทำให้เราเป็นคนโหดร้าย ขาดเมตตาในชั้นหยาบๆ ถ้าหากมีชาติมีภพในอนาคตต่อไป ก็เป็นคนอายุสั้น มรณะง่าย ถ้าขาดภาวนาเล่า ทั้งชาตินี้และชาติหน้า ก็มักจะหลง ไม่รู้ตามความเป็นจริงของสังขารธรรม และก็ไม่รู้ตามเป็นจริง วิสังขารธรรมอีก เขาชักชวนไปเชื่อทางไหน ก็มักจะเป็นผู้ไร้เหตุผล ให้เขาดึงจมูกไปได้ในทางผิดต่างๆ ถ้าจะว่าให้ละเอียดแล้ว ทานศีลภาวนา เห็นพระคุณในปัจจุบันชาติเรานี้เอง มีผิวพรรณวรรณะผ่องใส และไม่คลั่นคล้ามในสังคมอีกด้วย ส่วนบางสิ่งบางอย่างที่ไม่สมประสงค์นั้น หรือหากว่ามีเขามาเบียดเบียนในทางตรงและทางอ้อม มันเป็นบุญเก่า แต่ชาติปางก่อนก็มี เมื่อมันมีผลยังไม่หมด มันก็ต้องให้ไปตามที่เราเป็นหนี้เป็นสินอยู่ บางกรณีเขาเบียดเบียนเราเล็กน้อย หรือใหญ่โต ทั้งทางตรงและทางอ้อม มันเป็นกรรมที่เขามาก่อใหม่ก็มี ที่เราจะมีอุบายเว้น ก็มีหนทางเดียว คือไม่เอาจิตใจไปผูกเวร คือไม่แก้แค้น และสาปแช่งด้วยวิธีใดๆทั้งสิ้น ให้นึกในใจว่า จะเป็นผลของกรรมเก่า หรือผลของกรรมใหม่ก็ตาม ขอให้แล้วกันไปเสียในชาตินี้ ข้าพเจ้าจะไม่จองเวรท่านผู้ใด ในไตรโลกาเลย ระงับเวรด้วยการไม่จองเวร แต่ถ้าจองเวรแล้ว เวรก็ไม่ระงับ มีข้อควรคิดอยู่อีกเป็นพิเศษ ที่จะทำให้จิตสูงขึ้นด้วยด้านปัญญาอันสุดๆ คือมีความเห็นว่า ถ้าในโลกนี้ อะไรอะไรก็จุใจตามความประสงค์หมด การเบื่อหน่ายคลายเมา และหลุดพ้นในโลกทั้งปวง มันก็ไม่มีเลย พระอรหันต์ก็ไม่มีเลยในโลกนี้ และโลกหน้า นี่มันตรงกันข้ามไปเสียแล้ว มันไม่สมประสงค์ในโลกทั้งปวงนั่นเอง จึงมีประตูเบื่อหน่ายคลายหลุดพ้น ในความเข้าใจผิดของตน จิตใจจึงไม่กังวลในโลกทั้งปวง หายห่วงหายสงสัย เพราะพระปัญญารู้แจ้งชัด ตัวหลงถูกมัดของปัญญาทั้งเข่า ทั้งศอกนับสิบ ไม่ลุกอีกเสียด้วย จึงสามารถข้ามทะเลหลงได้ อุปสรรคทั้งปวงในโลก กลายเป็นยาวิเศษ เป็นเหตุให้นักปราชญ์เบื่อหน่ายคลายเมา ในวัฏสงสาร เพราะฉะนั้น พวกเราจึงไม่ควรประมาท ทานศีลภาวนา เพราะสามารถทำใจให้สูงขึ้นทวีคูณ ไม่อยู่ในระดับเก่า